Google.exe ฮะ ผมไม่รู้ว่าเกมมันเป็นยังไง แต่ดูแล้วน่าสนใจดีแล้วคือคุณดูฮะ อันนี้คือคลิปที่เขาไปเอามาจากคนที่ทำ Let's Play ของเกมนี้อะนะ ว้าว ไม่เรียงแบบมีคนไทยด้วยปะเนี่ย <laughs> อันนี้คนไทยวะผมใจไม่ผิด นั่นไง โอเค เรามาดูกันดีกว่าว่าเกมเจ็ดปีที่แล้วอะนี่กูย้อนยุคไปเจ็ดปีที่แล้วเลยแล้วเนี่ยเชี่ยมาดูกันดีกว่าว่า Google.exe มันจะเป็นยังไงมันมีมันมีภาคสองด้วยเหรอ คืออะไรวะเอาเอ้ยมันมีภาคสามฮะภาคสี่ภาคห้าภาคหก What the hell นี่ปีที่แล้วด้วยเนี่ย เดี๋ยว อะไรวะลองลองดูก่อนแล้วกันนะฮะ อะไรวะมันมันมีเยอะจังอะคือเป็นคนละ edition อะไรประมาณนี้ปะ Hangout Chrome โอ เอส YouTube File Name หมายความว่ายังไงวะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเกมนี้มันน่าสนใจ อันแรกมันน่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเก็บที่เหลือแล้วกันฮะเดี๋ยวลองดูก่อนเนาะ อันนี้เป็นเอ่อตัว original เจ็ดปีที่แล้ว คือแบบไม่ได้เป็นคล้ายคล้ายๆ creepypasta แบบเราค้นหาอะไรไปแล้วมันเจอแบบแปลกขึ้นเรื่อยๆปะว่าน่าจะใช่ <laughs> แล้วกูคิดไอเดียแล้วว่ากูจะค้นหาอะไรดี อาจจะทุเรศนิดนึงเราลองดูก่อนแล้วกันฮะ อืม เดี๋ยวมันเล่นยังไงนะ น่าจะเป็นข้อเบี้ยวของมันปะอ่า Google I'm feeling lucky คือกูเบาเสียงก่อนเลยดีกว่ากูว่ามันต้องมี jump scare แล้วนายรู้สึกโชคดีขนาดไหนล่ะเอ้ยอ่ะกดไม่ได้แล้ว แมว เอาอะไรใช่ไหมง่ายๆก่อนแมว มันจะมีให้ผมไหมไอ้ที่มันดู basic เนี่ย เอาไม่มี ฮะ คนแมวแล้วมันไม่มีเนี่ยนะ มึงบ้าหรือเปล่ากับฟุตว้าว What is that shit YouTube อะ Unknown block ไหนขอดูบล็อกที่ไม่รู้หน่อยดิ ทีมแฮร์เทนเออ กูลืมไปว่าไม่หนึ่งนะ What? กูว่าแล้ว กูกำลังจะปิดโลโก้ เฮียอะไรเนี่ย เอ้า เราแตกเลยเหรอ คืออะไรอะยังดิ หมา หมาดูสิ อะไรวะ กูตกใจเบิดหมาก็ไม่มี human ไม่มีฮะ ghost ผีอะตรงตรงตรงตัวไปเลย กูเจาะจงไปเลย ไม่มี what girl girl ต้องคุยอะไร YouTube อ๋อ คน YouTube ได้ก็มาเป็น unknown block อยู่ดีเนาะ เอออ้าวเฮียโอ้ยไม่เอาไม่เอาเพื่อนกลับก่อนไม่เอามันมันมันจะจุกมันจะตุกกูอีกมันจะตึกตักกูอีกครั้งหนึ่ง ไม่ทันแล้ว อืมถ้ามีแค่นี้เนี่ยเดี๋ยวกูไปต่อไอ้อื่นก็ได้นะมีตั้งหกภาคเลย แม่งโคตร ข้าวผัด cH เขาจะรู้ไหมวะข้าวผัด cH เฮ้ยอาจจะมีก็ได้นะเว้ย อาจจะมีก็ได้นะเว้ย โถ่เอ้ย อือฮึ New browser งั้นก็ Willis Gmail ใส่ Gmail ขอ password หน่อย เอ่อ password U O R D อ่ะ password คือ password อ๋อข้อความใหม่ to victim เดี๋ยวถึงเหยื่อ วันนี้ยินดีที่นายได้เช็คอีเมลนี้นะ ฉันเนี่ยรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับนายตอนที่นายเนี่ยล็อกอินเข้ามาใน Google นี้ ถ้าเกิดว่านายไม่อยากจะถาถามอ่ะนะนั่นก็ไม่เป็นไร ถ้าฉันไม่ได้จะสแกนดูก็เขาของนายได้ ถ้าเกิดว่านายไม่มีเนี่ย มันก็ไม่เป็นไรนะ ฉันรู้จัก ที่อยู่ของนายเหรอ ไม่เอาดีกว่า เอ้ย รหัสลับหนึ่งศูนย์หนึ่ง แป๊บหนึ่งเลย มันชื่อว่าโค้ดมันมันมันเรียกมันเรียกว่าโค้ดอะไรนะไอ้หนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ย อ่าโอเค ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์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 หนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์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  ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ แปล Escape ออกไปซะ ว้าว เขาไล่เขาไล่เราออกไปอ่ะหมายความว่าไงวะ เอ่อหมายความว่ายังไงวะ <laughs> เดี๋ยวไม่ดีแล้วกูเอาเลือกถังไปปิดก่อน ออกไปก็ได้ แล้วมาอีกทีหนึ่งอ่ะออกไปซะ ออกไปก็ได้ออกไปซะโอเค Google Earth ไปที่ไทยแลนด์ดิวะ เราไปที่อยู่ไทยแลนด์เราก็ต้องไปไทยแลนด์ดิมีไหม What นี่ไม่ใช่ไทยแลนด์ ที่ที่คุณ search ไม่ พบเจอ เอาแล้วเกมปิดไปเลย เดี๋ยวนี้โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย พื้นที่ไม่ถูกต้องมันไม่มีอยู่แล้ว ครับ แฮกเกอร์แมนบอดี้กู อือฮึ บอกกันดีๆก็ได้ อืม I'm feeling lucky อ่ะ รู้สึกโชคดียังเลย ไม่มี Google Update ยินดีต้อนรับสู่เวอร์ชันหกแม่ซาตานเอ้ย สามสองหนึ่ง เอ้าไม่เห็นมีอะไรเลยวะ เว้ย ฉันอยู่นี่แล้วไม่มีคนจะทำนี่เลยจุดจบของนายใกล้มาถึงแล้วมองข้างหลังสิ ชั้นหนังสือเว้ยอ้าว พอผมมองข้างหลังแล้วหันกลับมาปุ๊บมันหายไปเลย อันนี้มึงมีระบบกล้องวะเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะมึงมีกล้องติด จอกูไม่มีกล้องนะเว้ย คือผมบอกเลยว่าคุณจะไม่มีทางซื้อจอคอมพิวเตอร์ที่ไม่มีกล้องติดอยู่แน่นอนตลอดทั้งชีวิตนี้เลยกูกลัวอะไรอย่างนี้เหรอเว้ย ฮัม <laughs> หำ ไม่ได้มีหรอกผมว่าค้นอะไรไปก็คงไม่เจอ Google Photo เราเคยดูไปแล้ว แต่ว่ามีอะไรแปลกไหม ถ้าเราดูไปเรื่อย เฮ้ย reload <laughs> เสียงแม่งกูเห็นกราฟเสียงใน โอ บี เอส คือแบบ เต็มกราฟเลยอะไอ้เชี่ย jump scare แบบ as fuck โอ้ยเอา ยังไม่ทำอะไรเลย โอ้ ไฮ ตรงกดให้ไปมันจะตอบกลับไหมวะ ไม่มีอยู่ดี อันนี้คืออะไร azurion dot com ยินดีต้อนรับสู่ azurion dot com เอ่อฮะเป็นการเอ่อโปรแกรมสแกนไวรัสสินะขอสแกนหน่อยสิ หนึ่งเที่ยวกูมีไวรัสหรือเปล่ากูว่าเกมมึงนี่แหละไวรัสกูเนี่ย เอา what the fuck มันชอบปิดไปเรื่อยแล้วมันก็จะมีอะไรโผล่ขึ้นมาที่หลังเนาะ อ๋อปัญหาของเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณเนี่ยถูกแก้ไขเรียบร้อย ไม่มีเฮ้ยถ้าผมคนไอ้เนี่ย ถ้าผมคนอะไรวะมันชื่อว่าอะไรนะ ชื่อว่าอะไรนะไอเนี่ย เออมันชื่อว่าอะไรวะ <laughs> ลุงพล ลุงพล เฮ้ยไม่มีได้ยังไงวะเนี่ยมันคนดังเลยนะเว้ย คนดังแห่งบ้านกกอกกับคุณไม่รู้เหรอ Google Gmail เฮ้ยอันนี้ผมเคยเข้าไปแล้วปะ อ่า Google Setting อ่ะเอา อู้ ไม่เอา อะไรนี่ โบ x dot com ถาม อืม ลุงเอ้ยเอา เกิดอะไรขึ้นกับทีม แฮทิน ก็จะถามว่าลุงพล หล่อไหมเอา ไม่พิมพ์ไม่ได้ด้วย มีการค้นหาดันพบอยู่อ่ะลองค้นดู โอ้ อ้าว asking dot com is offline please come back later ครับ เฮ้ย เข้า Google ได้แล้ว enable online scan repair history website review log reboot Google เอ้ย เอา no ไม่ได้อ่านด้วยเมื่อกี้คืออะไรวะ เป็ดเอ้ย ไปรอบดิ Google ถ้าของคนเอ่อ เอา <laughs> คุณก็อยู่ในกู อ่าตกใจหมด อ่ะแล้วกูเปิดไปเมื่อกี้คือไม่ช่วยอะไรเลยเหรอ อ๋อ แล้วก็ไปที่ Google Setting แล้วก็ enable ปึ๊บแล้วก็นี่ repair history แล้วกดกลับได้ปะ อ่าหายไปเลย มันจะไม่ช่วยอะไรทั้งนั้นแหละ วะ อ๋อ visit Gmail แสดงว่าอันนี้มันอ๋อหรือว่ามันก็เหมือนกันวะบอก Google อันนี้ก็ไม่ได้มันไม่มีไม่มีไม่เหลืออะไรแล้วอะ ไม่เหลือคอลัมน์อะไรอีกไหมเนี่ยสแกนก็ไม่ได้ปะ YouTube ไม่เกือบแล้วกู Google Earth your your mom house เฮ้ยหรือว่าส่งคนทิมโมธีได้วะ มันชื่อว่าอะไรนะ ทิม ทิมแฮเทนโอเค ทิม H A I R T E N ก็เหมือนเดิมเลยโอ้ โอ้ยเอ้ย ไม่เกมมีแค่นี้ <laughs> มีแค่นี้เหรอ โอ้ในเกมน่าจะหมดแล้วแหละงั้น มาฮะอันนี้คือได้เป็นภาคสองที่มีภาคว่า Hangout เนาะ Haunted Hangout ว่ะคืออะไรวะ มันเกี่ยวกับอะไร ว้าวยินดีต้อนรับสู่ Google Hangout เริ่มที่จะคุยอ๋อเป็นแนวคุยใช่ไหมเดี๋ยว ลองพิมพ์ค้นหาเพื่อนดูดิทิมทิมโอ้ยไอ้ นี่กูเพื่อนกูเหรออเล็กเดวิด ชาลี ว้าวหนึ่งเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งหนึ่งดิ เก้าหนึ่งหนึ่ง โก ไม่ถูก ไม่กูไม่เอากูไม่คุยกับใครทั้งนั้นน่ะ ศูนย์ สอง เฮ้ยเดี๋ยวนะต่างประเทศเขาใช้ศูนย์หรอวะ ไม่ไม่ได้ใช้ละโอ้เชี่ยเอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก คุยกับอเล็กก็ได้อย่างไรอเล็กก็ดู ชื่อเป็นผู้หญิงแต่ทำไมได้เอ้ยชื่อเป็นผู้ชายไม่น่าน่าเป็นผู้หญิงอเล็กคุยได้หน่อย มันต้องใช้เสียงฟังด้วยนะเป็นเนี่ย กูไม่อยากฟังฟังเสียงเลย เอา แม่งเฮ้ยอเล็ก กูอยากคุยด้วยเนี่ย มีเงินให้ยืมแล้วสองสามร้อยไหม เอาไปลงทุน คือกูเปิดเสียงเบาไปหรือว่ามันมันพูดอะไรทุกอย่างหรือเปล่าเฮ้ยแอะ กูปิดเสียงแล้วกูปิดเสียงแล้ว กูกูกูว่าแล้วไง แม่งกาเป็นสุดหลอดเลยเมื่อกี้ โอ้โหเกมมึง กะจะเอาหูกูหนวกเลยใช่ไหม จะพิมพ์ทิม หาสถานคือมี Easter egg อะไรอะคุยคุยกับชาลีหน่อย ชาลีไม่ว่าง เอาเงือบไทยปริศนาก็ได้ ไม่กดไม่ได้เลยเอา เอาเดี๋ยว ชาลีโทรมาหาคุณ ไม่เมื่อกี้โทรไปมึงไม่รับอ่ะชาลี มึงเข้าน้ำอยู่เหรอ รับรับหน่อย ฮัลโหลมชิมฉี มันมีเสียงพูดนะกราฟมันพูดอยู่แต่กูไม่กล้าฟัง อ่ะฮะ อะไรนะอยากจะ โอ้โหแม่งกราฟแดงแจ๊ดเลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยฮะไม่เป็นไรขอคุยกับบุคคลบุคคลปริศนาหน่อยสิทิมกูจะพูดกับทิม เนี่ย กดบุคคลปริศนาไปก็เงียบ ทำไมเพื่อนกูมัน เซต มาวะ ชื่อ อ้าว ชื่อ administrator กูโอ้ย จอดับ จอดับจับดออ๋อ <coughs> จอดับจับดอ อะไรเนี่ยฮัลโหล ว่าไงเซต นายไม่สามารถนายไม่ควรจะมาที่นี่นะ วัด อะไร นายยังมีเวลาอีกเยอะที่จะใช้ชีวิต อ่านไม่ทันอ่ะ ยังอยู่อีกเหรอ ใช่ จุดจุด ฉันเข้าใจแล้ว เอ่อ Got what you say I have to something behind you want to know อ่าอ่าอ่ามา เฮ้ยข้อมูลส่วนตัวของกูชิบหายแล้วมันจะเผยข้อมูลส่วนตัวของผมหรือเปล่าเนี่ย ฉันเข้าไปในคอมพิวเตอร์ของนายแล้ว ท่านอยู่ที่นี่ นายไม่ควรจะทำอย่างนี้เลยจบแล้วเว้ยดูหลังแกสิ อ่า โอ้เช่ กูว่าแหละ <laughs> กูว่าแหละ หมดแล้วปะ กูจะได้ไปต่อ ไอ้นี่มันเป็นแนวใช้เสียงอย่างเดียวเลยเพราะงั้นเนี่ยกูกลัวหูกูหนวกนะเอาต่อไปเป็น Chrome โอ เอส dot exe อืมเขาทำมันเดือดดีนะแต่มันก็ได้แหละฮะมันเป็นแนว jump scare ขี้หดตดหายไปเลยอะคือมึงเล่นปุ๊บคือมึงแบบ จมูกตันๆอยู่มึงโล่งเลยอะ มาฮะจะเลยไปเกมสุดท้ายแล้วของวันนี้ มาดูกันซิว่าเกมวันนี้จะเป็นแนวไหนไปเป็น Chrome โอ เอส เนาะมันต่างกันใช่ไหมวะว้าว install เลย อ้าว ก่อนที่จะ เอ่อ install คุณจะต้องยอมรับกับสิ่งที่คุณจะต้องได้เจอก่อนก็โอเค ได้เลย What What the hell โอเค install เสร็จสิ้นได้โปรดรอก่อน สรุปแม่งคือไวรัสจริงๆ <laughs> คือคือเมาส์ โอ้โห ทำไมโคเวอร์ชันนี้ภาพมึงแตกจังวะ เฮ้ย นี่มันกูลง Windows ใหม่เลยเนี่ยอืม Google Plus To get start click join Google Plus join Google Plus YouTube เหมือนเดิมเลยฮะ Search ไม่มี เฮ้ย หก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  member act to อะไรอ่ะ Google Plus has stop working เอ้า เปรตดิ document สวัสดีวันจันทร์ เฮ้ย มีฟอนต์ภาษาไทย สวัสดีวันจันทร์ วันนี้วันศุกร์นี่หว่า ฉัน ฉัน ไม่อยากไป รอรอเลย มันหนาวมาก ตื่นมาทุกเช้า ก็ หนาว ไข่สั่น ทุกวัน ทำยังไงดี save <laughs> เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยกูไม่ อ๋อ กูเจอเชี่ยแล้ว แม่งแบบ เฮ้ย โอเคอันนี้ก็ได้ ซี ซี คิดอ้าว วู้ เฮ้ยต้อง install ใหม่เลยเหรอ <laughs> กูเล่นทุกครั้งกูต้อง install ใหม่ทุกครั้งเลยวะเนี่ย ไม่เอาถ้าผมกาถ้าผมกา ก็ได้ก็ก็ก็เหมือนเดิมอยู่ดีใช่ไหม เอา installer ไม่ได้ออกไม่ผมออกไม่ได้โอเคโอ้ กูขอโทษกูไม่ เฮ้ เฮ้มันดูหมดเร็วกว่าแรกอย่างว่านี่ความจุของไฟล์มันเยอะกว่าอีกนะเว้ย หรือว่าที่มึงเยอะเพราะว่ามึงต้องแบบทำให้มันร่างกายเหมือนติดตั้งจริงๆอะไรประมาณนี้แต่เนื้อหาข้างในก็แบบมีน้อยกว่า อันนี้ยังไม่ได้ลองใช้เลย User Desktop Set โอ้โห นี่มันเข้าไปในคอมกูเลยเนี่ย Why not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  ก็ไม่ได้อยู่ดี เว้ย ขอโทษ เว้ย ขอโทษ อัปเดต Chrome โอ เอส เวอร์ชันนี้มันเก่าว่ะ อัปเดตหน่อยดิ เฮ้ย มันมีตรงไอ้นี่ด้วยนะ อ้าว อัปเดตไม่เจอ อันรู้สึกไอ้ ก็คือ restore restore โอ้ย ปิดเกมกูทุกครั้งเลยอ่ะ แล้วกูต้องมา install ใหม่เนี่ยนะ What the hell ไม่เอา N eat fate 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 มันเด้งขึ้นมาด้วยอ่ะคืออะไรวะ โอ้โห เหี้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย เออ อืม เป็นเกมที่สร้างสรรค์ดี แต่เล่นแล้วดูไม่ค่อยเหมาะกับสุขภาพคอมคุณเท่าไหร่ ลบไปก่อน อ่ะ ลบได้ โอเค อืม ผมว่าน่าจะมีแค่นี้แหละฮะผม <laughs> คือ มันมันมันสร้างสรรค์ดีนะ อืม แต่เล่นแล้วมันผมว่ากูเสียสุขภาพจิตมากกว่าด้วยด้วยคือเสียงแม่งแบบดังขี้หูไหลมากเลยอ่ะ ผมจะพยายามเบาเสียงให้มันพอได้ยินแต่ไม่ตกใจมากแล้วกันนะฮะ ก็โอเคถือว่าจบไปแล้วกันสำหรับวันนี้กับเกมของ Google.exe เนาะผมเล่นไปสามภาคด้วยกัน ส่วนใหญ่ไอ้ไอ้ภาคที่สามนี่มันมันเหมือนอลังที่ตอน install แต่พอเข้าไปข้างในมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ผมว่าอันแรกมันยังดูมีอะไรเยอะกว่านี้อีกนะ อืม ส่วนที่สองเป็นแนวพูดคุย แม่งแบบ เสียงดังมาก อืม แล้วก็ยังมีอีกตั้งสามภาคเนี่ยเป็น YouTube หรือ exe อันที่ห้าเนี่ยเป็น file name แล้วก็สุดท้ายเป็น April Fool Edition น่าจะเป็นแนวขำๆกดเข้าไปแล้วก็วุบวับที่แตกตัวท้ายอะไรแบบนี้เลยปะ เออ แล้วก็อันสุดท้ายเป็นสองจะเป็น Weird Edition ก็ไปลองดูกันได้ฮะแต่ผมจะไม่ได้อีกทีไหมเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนแล้วกัน อืม เพราะงั้นสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับ Google.exe เจอกันครับผม มึงไม่รู้จักซ่องชุด ช่องอะไรวะซ่อง ช่องสุดดังอย่างข้าวผัดได้ยังไงวะ Disappointment ว่ะบู เฮ้ย
Wicked, wicked, back, back in the beat, me cap, cap in the me, me grab a cuff, this is beat this. Back in that eighty-nine, oh, in the R B N A, from that kitty.